เตรียมตัวรับพรเนอะ จะได้อนุโมทนาให้พร นะให้เป็นบุญเป็นกุศล วันนี้นะได้ชุมนุมกันนะเพื่อที่จะประกอบ นะกิจอันเป็นบุญเป็นกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปนะสุโขบุญญาสะอุชโยนะบุญที่ทำไว้ ย่อมเป็นเครื่อง รักษาใจบุญที่ทำไว้ย่อมเป็นเครื่องชุบชูใจบุญที่ทำไว้ ย่อมเป็นเครื่องบำรุงใจนะของเราท่านทั้งหลายอาหารทั้งหลายเป็นได้แต่เครื่องบำรุงของกายเท่านั้นนะส่วนใจนั้นต้องอาศัย นะบุญกุศลอาศัยน้ำใจนะธรรมดาแล้ว บุคคลผู้ มีบุญนะจึงจะได้ทำบุญได้นะบุคคลผู้ทำบุญแล้วผลของบุญนั้นย่อมเป็นความผาสุกร่มเย็นเมื่อความผาสุกร่มเย็นเกิดขึ้นได้มากเท่าใดนะชีวิตก็มีพละมีกำลัง มากขึ้นเท่านั้น นะบุคคลผู้จะรักษาบุญ ไว้ในใจของตนต่อไปในการภายหน้าก็จะเป็นอันรักษาได้ง่ายเป็นอันทำได้ง่ายแต่บุคคลผู้ไม่มีบุญ ก็ไม่มีใจที่จะทำบุญเพราะในใจนั้นมีแต่พื้นที่ของความ เดือดร้อนรุ่มเร่าเดือดร้อนไม่เหตุใดก็เหตุหนึ่ง เมื่อใจนั้นไม่นิ่งเมื่อใจนั้นไม่สงบก็ไม่อาจที่จะนึกถึงบุญไม่อาจที่จะนึกถึงน้ำใจ ที่ จะมีต่อทั้งต่อตนและต่อบุคคลอื่นเช่นนี้เป็นต้นฉะนั้นท่านจึงได้กล่าวไว้ว่า บุญเท่านั้น เป็นเครื่องรักษาใจของบุคคลผู้อยู่ในขณะนี้และอยู่ในปรโลกหรืออยู่ในการข้างหน้า เหมือนเราท่านทั้งหลายเราก็เอาใจของท่านเป็นภาชนะรองรับได้เป็นภาชนะประเมินผลได้ว่าช่วงใดวันใดก็ตามนะที่เราท่านทั้งหลายนะไม่มีความเชื่อแม้แต่ว่าเรื่องของบุญเรื่องของความดีนะเมื่อนั้นขณะนั้นนะภายในใจก็เป็นใจที่นะไม่มีหลักที่มั่นคง แต่ครั้งคราวใดมารึกถึงบุญกุศลมารึกถึงคุณงามความดี ในใจก็มีหลักที่ยึดเหนี่ยวมีหลักที่เกาะยึดขึ้นได้ชั้นใดก็ฉันนั้นและบุญของบุคคลที่ทำไว้นี้ย่อมมีผลาอานิสงส์คือเป็นผลเป็นอานิสงส์มิใช่น้อยเลยดังนี้พระพุทธองค์จึงได้ตรัสไว้ว่าบุคคลผู้มีบุญเท่านั้น ถึงจะได้มีโอกาสได้ทำบุญ บุคคลผู้ไม่ระลึกถึงบุญก็ระลึกถึงแต่ชีวิตที่ว่างเว้น ระลึกแต่ชีวิตที่ว่างเปล่าระลึกแต่ชีวิตที่เป็นอยู่ของตนเท่านั้นเอง ฉะนั้นแล้ว พระองค์จึงสอนว่ามิให้ประมาทในการบุญการกุศลมิให้ประมาทในชีวิตมิให้ประมาทในทรัพย์มิให้ประมาทในวัยมิให้ประมาทในความมีน้ำใจในความเป็นกัลยาณมิตรเป็นกัลยาณธรรมนะด้วยกันและกันนะฉะนั้นวันนี้นะท่านทั้งหลายได้ทำบุญตักบาตรได้ถวายภัตตาหารได้มีน้ำใจ นะต่อผู้เย้านะ ท่านทั้งหลายเป็นผู้เยือนอาตมาภาพเป็นทั้งผู้เย้าและผู้เยือนก็มีความอิ่มใจมีความสุขใจนะที่มาเห็นบรรยากาศอันอบอุ่นบรรยากาศความเป็นมิตรเป็นไมตรีนะซึ่งกัลยาณมิตรนี้จะเกิดขึ้นได้เพราะ ในหัวใจของเราท่านทั้งหลาย มีกัลยาณธรรมมีธรรมะอันงามมีน้ำใจอันงามมีความรักความนับถือความเคารพอันงามนะจึงได้มีเหตุให้ได้นะพบปะพูดคุยชุมนุมนะเพื่อยังกิจอันชุ่มชูใจของกันและกันนะมิเฉพาะแก่นะคุณแม่ดารุณีศรีสนิท นะเท่านั้นนะที่ได้รับความนะชุ่มชูใจแต่หมู่เราท่านทั้งหลายผู้เป็นผู้เยือนนะก็มีความเอิบอิ่มมีความปีติมีความเป็นสุขมีความเป็น น้ำใจอันงดงาม นะข้อนี้ประมาณนี้นะประมาณการไม่ได้เลยนะฉะนั้นน้ำใจอันดีงามน้ำใจอันงดงาม ของเราท่านทั้งหลายนะริเริ่มเป็นอันได้ง่ายมากเลยนะแต่อันที่จะรักษาไว้ซึ่งกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมอันนั้นยากมากนะเหมือนกับการมีบุตรนั้นมีง่ายแต่การบำรุงเลี้ยงดูบุตรนั้นเป็นอันได้ยากเช่นกันนะความเป็นมิตรความเป็นสหายความเป็นเพื่อนดำริกันได้ง่ายแต่ความรักษาไว้ด้วยน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยความอรุ่มอร่วยด้วยความรอมชอมนะด้วยความที่เราวางบางเรื่องทิ้งบางเรื่องถือบางเรื่องก็จะอยู่ด้วยกันด้วยความเป็นมิตรเป็นเพื่อนเป็นหมู่เป็นสหายนะความดีงามอย่างนี้พระพุทธองค์จึงบอกว่านะจะเป็นสถานที่ จะเป็นที่ตั้ง สำหรับให้ได้ทำความดีงามนะยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนั้น เป็นจุดเริ่มต้นนะเป็นที่ตั้งเริ่มต้นนะสำหรับให้ทุกคนนะเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะฉะนั้นในวันนี้ก็ยกตัวอย่างได้เลยว่าคำว่าน้ำมิตรน้ำจิตน้ำใจอันนั้นคือเป็นสิ่งที่หลอมรวมนะพวกเราท่านทั้งหลายรวมทั้งอาตมาภาพผู้เป็นพระสงฆ์นะก็มาเพื่อกิจความเป็น ความดีงามมาเพื่อกิจความเป็นสิริมงคลนะเป็นน้ำใจเป็นความเคารพเป็นความรักนะอย่างนี้เป็นต้นนะเหมือนกับหมู่เราท่านทุกคนฉะนั้น นะรสคือความมีน้ำใจเช่นนี้ท่านจึงได้กล่าวว่าวิสาสาปารมายาติความคุ้นเคยนะเป็นประหนึ่งดั่งญาติของเราเองบุญกุศลเป็นประหนึ่งดั่งญาติที่รอรับบุคคลผู้อยู่ในทิศทางที่ไกลแล้วนานครั้งได้มีโอกาสได้มาพบปะกันเช่นกันนะบุญย่อมรอรับผลนะรอคอยที่จะเป็นผลให้แก่เราท่านทั้งหลายทั้งปัจจุบันนะก็ได้ความปีติได้ความสุขได้ความอิ่มใจได้ความสบายใจทั้งต่อไปในภายภาคหน้านะอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นแล้วนะความเป็น นะหมู่เพื่อนกันความเป็นมิตรสหายกันความเคารพ รักนับถือต่อกันและกันนี่เป็นจุดเริ่มต้นนะที่จะให้เกิดการให้ทานเป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้ฟังคติธรรมนะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้นะถนอมวาระน้ำใจที่มีต่อกันและกันด้วยเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมและเมตตาวัตถุกรรมนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ระลึกถึงกันแล้วยากที่จะจืดจางนะถ้าหากเอาความไม่ดีไม่งามมาเป็นเครื่องบั่นทอนหรือเป็นเครื่องระลึกถึงกันและกันก็ ไม่ต้องระลึกกันมากครั้งเดียวก็เป็นอันจบเท่านั้นเองแต่ระลึกด้วยเมตตาคือความเป็นมิตรเป็นไมตรีความกรุณาความอาทรความรักความเคารพความนับถือแก่กันและกันอย่างนี้เช่นนี้พระพุทธองค์ทรงประสงค์มากๆในหมู่ชนหมู่ใดหมู่หนึ่งนะเพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นกัลยาณจิตเป็นกัลยาณมิตรเป็นกัลยาณธรรมนะอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้น นะเป็นธรรมเนียมนะที่มีอยู่ในพระพุทธศาสนาเป็นอันมากเป็นโดยมากนะที่เราจะมีโอกาสได้ชุมนุมกันนะอย่างนี้เป็นต้นก็ขออนุโมทนาให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีบุญกุศลนี้เราน้อมถวายเป็นเครื่องบูชาไว้ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในคุณของบรรพชนมีบิดามารดาเป็นต้นนะพร้อม ญาติมิตรของเราท่านทั้งหลายที่พึงจักปรารถนาไว้ในการบุญการกุศลในวันนี้ก็ขอจงเป็นส่วนอันเป็นทิพย์เป็นส่วนอันเป็นแก้วเสริมเติมแต่งบุญกุศลคุณงามความดีให้บุคคลผู้เป็นปิยะชนทั้งหลายได้อนุโมทนาและรับไว้เราท่านทั้งปวงจงตั้งใจสำรวมเป็นหนึ่งเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญกุศลคุณงามความดีให้เต็มหัวอกหัวใจของตนของท่านสืบต่อไป ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังบัติตังตุหังคิปะเมวะสามิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ชันโดปนะระโสยธามณิโชติระโสยธาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโลโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโย นุขีดีคายุโกภาวะอภิวาทนาสีริสะนิชังวุธาปชายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเตอาทารธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสเปหิยาติภิอายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาบลวัฏกาวนวัฏกาสุขวัฏกาโหตุสัพพทาทุกขโลคาพยาเวลาโสกาสัทุชุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชชาชยสิทธิทานังลาภังโสทิปกยังสุขังพลัง เอเรชาอายุชวโนชะโภคังวุธิจิยสวาสตวสาชะอายุสิทธิภวตุเตภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต